เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้องครับ พบพ้อพี่น้องนะครับเช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับมาพบมาพ้อพี่น้องครับนะครับเนาะ กับการให้อาหารเสริมนะครับสำหรับหอยเชอรี่สีทองของเรานะครับ บ่าวโทนี่ให้อิหยังแหน่นอกเหนือจากอาหารที่เห็นอยู่ข้างหลังครับพี่น้องทายออกบ่ครับนี่คือหยังครับ แม่นล่ะครับพี่น้องครับนี่คือแหนแดงเด้อพี่น้องเด้อนั่นล่ะครับผม ขยายไว้เฮ็ดไว้ครับผมนะครับเนาะ ครับก่อนสิฟังครับพี่น้องครับอย่าลืมครับกดไลค์ครับกดแชร์นะครับ กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พี่น้องจะได้เรียนรู้นะครับเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองไปนำกันครับผมหากสนใจครับพี่น้องครับสนใจอยากลองเลี้ยงครับมีไข่แบ่งนะครับเด้อนะครับเนาะโทรมาครับพี่น้องศูนย์ แปด หกครับสาม สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง Tony Buriram นะครับเนาะหรือสิ add ไลน์ก็ได้ครับพี่น้องเบอร์โทรนี่แหละครับผม Facebook ครับผู้ใดเล่น Facebook เนาะยกมือหน่อยครับผม Facebook ครับผม Tony Buriram ครับ ทักมานะครับมาพูดมาจานะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับกับเกษตรปลดหนี้ Tony Buriram ครับ ครับผมนี่คือผลงานนะครับผลงานนะครับไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับกับพ่อได้เก็บทุกมื้ออยู่นะครับเด้อนะครับมื้อหลายมื้อบ่นะครับเนาะนี่ครับ นอกเหนือจากอาหารพื้นน้ำธรรมชาติครับนี่ครับจอกนะครับ จอกมีผักนะครับมีผักตบชวาครับสิ่งเหล่านี้นะครับหอยกินดีขนาดครับผม ครับผมนี่แหละครับผลผลิตของเรานะครับพอได้แบ่งปันพี่น้องไป
ก็นี่ไง
แม่นล่ะครับผมนี่คือกำลังสิเก็บนะครับเนาะก็เลยอยากมาแบ่งปันพี่น้องนะครับเนาะ ครับสิ่งที่บ่าวโทนี่ให้ครับนี่คือครับผมโอ้นะครับ หัวอาหารปลาดุกนะครับไซส์ใหญ่นะครับเนาะนะครับผมให้มื้อ อ่าสองมื้อเทื่อหนึ่งนะครับเนาะอ่าสองมื้อเทื่อหนึ่งนะครับ ก็สิตรงรอบกับการ นะครับกับการเปลี่ยนน้ำพอดีนะครับพี่น้องท่านใดที่นะครับอยากลองให้หอย ได้กินนะครับ นี่ครับ ประมาณส่ำนี้ครับก็อย่าลืมครับ อย่าลืมที่จะขยันเปลี่ยนน้ำนำเด้อครับเพราะว่านะครับ มันอาจสิเฮ็ดให้น้ำเสียเร็วจักหน่อยนะครับแต่เราก็อย่าให้หลาย นะครับอย่าให้หลายนะครับเนาะ ให้หว่านไปพอส่ำนี้นะครับพี่น้องให้เพิ่นได้กินนะครับเนาะ ครับผมนี่คือบ่อ นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่แหละครับบ่อดินเฮาเฮาครับนี่ครับก็ยังออกไข่อย่างต่อเนื่องครับ
ว่าจอนจอนไม่มีปลาเลย
ใช่นี่ครับมีปลาด้วยมีไข่ด้วยครับนี่ไข่ใหญ่นะครับไข่ใหญ่ผลได้ใหม่ก็มี
อุ้ยพ่อู
พ นนี่ก็มีใช่แล้วนะครับ เพิ่นกินอิ่ม
ตรงนั้นพ่อพ่อ
ครับ นี่ก็สิหมดอีกแล้วครับ ผมเอาผักตบชวามาให้ครับกินเกลี้ยงเลยครับ
ต้องคนนั้นพ่อนั่นนั่น
อ่าเกลี้ยงเลยนะครับเอาเสริมให้เพิ่นจักหน้อยนะครับน้ำก็เริ่มดำมื้ออื่นก็สิได้เปลี่ยนแล้วครับนี่นะครับเนาะ น้ำเริ่มดำแล้วนะครับ เราสังเกตเอาเด้อพี่น้อง มันสังเกตนะครับตามให้ทัน ตามความรู้สึกหอยให้ทันครับ คันเรารู้สึกว่ามันสิเสียมันสิเน่านะครับก็เราก็ฟ้าวเปลี่ยนได้เลยนะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับผักตบชวาครับ ผมบ่ได้ตัดเด้ครับนี่เพิ่นเหี่ยนของเพิ่นเองครับเหลือแต่ท่อนนะครับเนาะ กินเงานะครับอันนี้เป็นต้น อ่าต้นธูปนะครับต้นธูปตัดมานะครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผมนะครับ
ก็ตรงนี้
ผักตบชวานะครับคันเพิ่นสิกินนะครับ
ก็ก็ป่าว่ายมาแล้วเนี่ย
เริ่มแทะตั้งแต่เปลือกครับ บ่เหลือครับ พอเปลือกหายต้นก็ถูกกินตามไปนะครับเนาะกินดีครับพี่น้อง ปลาหางนกยูงก็สีงามขนาดครับผมนะครับเนาะ นี่แหละครับฝากพี่ฝากน้องครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับของบ่าว Tony Buriram นะครับในการ เสริมนะธาตุอาหารให้กับหอยเชอรี่สีทองของเฮาครับผม มีหยังก็โทรมาครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันนะครับเนาะนะครับ ครับผู้ช่วยของเฮานะครับ น้องพอดครับกำลังให้อาหารนะครับ อ่าฝั่งนู้นหน่อยครับฝั่งนู้นหน่อยทางนู้น ได้ โอเค มาเลย นั่นแหละครับผมนี่แหละครับ
ไม่มีปลาสักนิดเลย
อืมเดี๋ยวหอยก็ขึ้นมากินนะครับ ครับผมนี่คือนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับหลายท่านอาจจะใช้อยู่นะครับเนาะ สิ่งสำคัญครับ ให้อาหารที่หลากหลายลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าบางท่านก็บอกว่าให้เฉพาะ ผักไอ้ ผักไชยาหรือผักชูรสที่เฮ็ดให้เปลือก เพิ่นผุนะครับเปลือกบ่สวยนะครับก็ลองเสริมครับ หัวอาหารแหน่นะครับเสริมผักบุ้งแหน่เสริมผักตบแหน่นะครับ อ่าเสริมหลายๆอย่างเข้าไปเสริมหญ้าเศษหญ้าหยังก็ได้ครับนะครับ หอยธรรมชาติเป็นหยังนะครับบางแหล่งนี่หน่วยใหญ่เปลือกสวยนะครับเพราะว่าเขาได้กินอาหารที่หลากหลายนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ครับซุผู้ซุคนบ่ว่ามือใหม่มือเก่านะครับผู้ที่กำลังท้อแท้นะครับบางคนเลี้ยงแล้วตายนะครับก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับหาสาเหตุให้เจอครับพี่น้องครับว่าเป็นหยังนะครับหอยเฮาคือตายนะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องครับอย่าลืมนะครับเช่นเดิมเช่นเคยกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามีประโยชน์กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ๊งๆให้บ่าวโทนี่ในเด้อครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
บาย
พอดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย